สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูง่ายๆค่ะ กล่องข้าวไปโรงเรียนลูกค่ะ ไก่ทอดกรอบๆและกล่องข้าวไปทำงานคุณพ่อบ้าน ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่ไก่ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วมาเข้าครัวกันเลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ